ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กามารีวิวงัวชุดเก่าล่ะครับพี่น้องครับ แต่ความพิเศษไปกว่านั้นเดี๋ยวผมสิปรับลดราคาลงให้ให้ เอฟ ซี ซื้อได้บ่นะครับพี่น้องครับ กล้าท่ากล้านี่เลยครับพี่น้องครับว่า ราคานี่ถือก็สนามแน่นอน แล้วก็ถือก็คอกคนเลี้ยงแน่นอนครับพี่น้องครับเป็นงัวดีเด้อครับพี่น้องครับบ่แม่นงัวเสียเด้อครับที่ขายราคาถือได้ กาอย่างที่นำเรียนไปหลายๆคลิปจะขายงัวเนื้อออกได้นี่ ผมลดราคาลงต่ำทุนเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับเดี๋ยวผมสิเปิดแบบร่วมกันกันครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้นี่ครับลูกไส้อายุก็สิ เข้าสิบเดือนกว่าแล้วครับพอมาอยู่หลายมื้อแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกไส้ซาโลเล่เป็นงัวลูกแรกเด้อครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นท้องแก่ใกล้ออกแล้วครับเจรันแล้วครับพี่น้องครับน้ำเดินแล้วนี่ครับท้องแก่ท้องพอว่ามันไทยไง นี่ครับ นี่ตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ หนาด่างหางดอกขากำไรครับเขาตำราแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเจรันแล้วครับเอาไปรอกินน้องนะครับอีกบ่โดนออกแท้ครับพี่น้องครับนี่ครับ ลูกในท้องกับบ่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่ครับบ่สันนิษฐานยังรู้ได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ลูกผู้ ลูกไส้อายุเดือนกว่าเนี่ยครับตัวลูกไส้เพิ่น ลูกไส้ลูกผสมบามัน ให้มึงชัดๆครับพี่น้องครับ ครับแม่อยู่นี่สูงร้อยสามสิบบวกลบสองทุกแม่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับอันนี้ก็ลูกที่สองครับพี่น้องครับ ไปลูกไปยางไป นี่ครับเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้วก็อีก แม่ทองแก่กันครับพี่น้องครับประกันทองให้ทั้งสองแม่แม่ละเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ แม่นี่ก็ลูกสองในท้องครับ สำหรับ หมองขายนะครับ งดต่อครับพี่น้องครับ เอาไปสี่หมื่นสามพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็เจรันแล้วครับพี่น้องครับ ครับ นี่ครับพี่น้องครับงัวสดๆครับพี่น้องครับ ยกเหมือนนี่หาโตเย็นหัวใจเด้อครับพี่น้องครับ เอาแชร์สี่หมื่นสามพันครับพี่น้องครับ วันนี้มาเบาเลี้ยงแย่ครับพี่น้องครับ แม่ท้องแม่นี่ เอาไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเช่นกันครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผม ให้ไว้ข้างต้นครับแล้วก็แม่ลูกผู้ ลูกไส้อายุเดือนกว่านี่ครับพี่น้องครับเก่าไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทกันครับถ้าแยกครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆพ่อเลี้ยงครับงัวดีเลยครับบ่แม่นงัวเสียเลยครับพี่น้องครับ ที่ขายราคานี้ได้ได้กำไรน้ำงัวเนื้อหรอกครับพี่น้องครับบ่ต้องตกใจราคานี่งัวดีเนี่ยแน่นอนครับพี่น้องครับบ่แม่นงัวเสียบ่แม่นงัวมีตำหนิครับ งัวหูทุกตัวนะครับผูกล่ามได้ทุกตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่น นี่มันจะชัดครับพี่น้องครับรีวิวมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ บ่อธิบายหลายบ่บ่หลายใหญ่ห้างหรอกครับพี่น้องครับ แม่ลูกผูคมนี่ขายได้สองหมื่นสองครับพี่น้องครับถือว่าแม่ท้องแก่ไก่ออกนี่ครับ แม่เราไปขาปันพูดกับบ่ขาดทุนครับพี่น้องครับ นี่ครับว่าแบบภาษาชาวบ้านครับพี่น้อง ถ้ายกเอาไปแค่สี่หมื่นสามพันนะครับเห็นคลิปเราโทรมาเลยครับพี่น้องครับ บ่ต้องตกใจบ่ต้องคิดโดนครับพี่น้องครับบ่เป็นงัวมีตำหนิ งัวดีทุกตัวครับพี่น้องครับที่ขายราคานี่เลยคือว่า ได้น้ำงัวเนื้อหรอครับพี่น้องครับถ้าได้น้ำงัวเนื้อนี่ขายตำทุนออกไปเลยครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ แล้วก็อย่างการเลี้ยงงัวทุกมื้อนี่ บ่ต้องไปคิดอย่างไรหรอกครับพี่น้องครับ ขอให้ท่านซื้อถือไว้ครับถ้าซื้อถือไว้นี่ เลี้ยงยังไงก็บ่ปวดหัวครับพี่น้องครับ บ่ปวดหัวแนวไหนบ่ปวดหัวยามสิขาย ยามสิขายนี่เพราะเรามีต้นทุนที่ถือที่ต่ำที่ถืออยู่แล้ว แม่นเฮาไปเลี้ยงตีโตแล้ว มันก็บ่ขาดทุนไหมครับพี่น้องครับงัวงัว งัวตีไปพ่อซ้ำนี่ครับพี่น้องครับพ่อราคานี่เลยครับกล้าว่าเลยครับพ่อราคานี่ครับ นี่ครับแบ่งให้แบบสุดๆครับ เอฟ ซี เห็นก็โทรมาเลยครับ บางคนกับเมืองหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับทนแดดทนโลกทนฝนครับ นี่ครับแล้วก็ยัง ช่วงนี้รัฐบาลท่านก็ได้ ออกมาสนับสนุนงัว พันธุ์พื้นเมืองนะครับพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ลูกผสมงัวต่างๆนานาครับ ก็ดีครับเพิ่นออกมาสนับสนุนครับงัวพื้นเมืองเฮาก็ดีคึกคืนครับ เลี้ยงเลี้ยงงัวอิงเนื้อนี่มันคึกคืนเลยครับพี่น้องครับบ่บ่คือเลี้ยงงัวงามครับ ถ้าเลี้ยงงัวงามนี่บางที่มันปวดหัวมันเป็นห่วงหลายอย่างครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าท่านเลี้ยงอิงเนื้อนี่ หน้าด่างหางดอกขาทกขาถอน มดลูกว่ามดลูกหยังกระทางว่าแต่มันอ้วนครับพี่น้องครับอันนี้บอกกันตามหลักความเป็นจริงเนาะมันขายได้คือเก่าครับพี่น้องครับขายได้ราคาคือเก่าขอให้มันอ้วนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับยกเมื่อนี้ สี่หมื่นสามพันถ้าแยกอะอย่างที่ราคาผมนำเรียนไปหวังว่าพ่อแม่พี่น้องสีบ่สับสนครับฝากเบอร์โทรทีนึงครับ ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จงโทรมาครับเฮาขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับ เฮาแบ่งแบบสุดๆนี่ครับตำทุนทุกโคมเลยครับพี่น้องครับตำทุนมองไหน มองว่าผมเหมางัวมาหลายตัวงัวเนี่ยผมไม่ได้ลง YouTube ครับพี่น้องครับ งัวเนี่ยคือต้องตีออกไปเลยถ้ามี มองขายก็ส่งออกออกไปเลยครับพี่น้องครับ เราถ้าได้กำไรน้ำงัวเนี่ยผมหั่นราคาลงให้แล้วครับพี่น้องครับ ราคาอีกอย่าง งัวทุกสายพันธุ์นี่ มันบ่ได้เกี่ยวว่า ขี้ร้ายบ่ได้เกี่ยวว่างาม มันเกี่ยวข้อสำคัญที่สุดของแกนหลักนี่ผมว่ามันอ้วนแต่เนื้อมันหลายนี่ มันดีทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องครับ อันนี้อย่าบูลลี่กัน ผู้เลี้ยงงัวไทยรวยก็มีครับผู้เลี้ยงงัวงามรวยก็มีผู้เลี้ยงงัวไทยเก่งก็มีผู้เลี้ยงงัวงามเก่งก็มีมันอยู่กับการเลี้ยงดูกันครับพี่น้องครับมันอยู่กับน้ำอดน้ำทนเฮากันครับพี่น้องครับนี่ครับฝากเป็นแนวทางนี้นะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube โดนๆผมจังได้เข้าไปตอบทีนึงยามมาเลี้ยงหมดแล้วครับผมยังสิได้เข้าไปเบิ่งในช่อง ถ้าโทรมาสิสะดวกกว่านะครับพี่น้องครับบ่ต้องคอมเมนต์สงสัยประการใดโทรมาครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวน เข้ามา รับชมคลิปเข้ามาติดตามผลงานของทางช่องของเราครับพี่น้องครับที่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับ บ่ได้ เฮ็ดคอนเทนต์เพื่อหวังว่ามียอดโฆษณามีเงินเดือน YouTube ครับพี่น้องครับอันนั้นเป็นผลพลอยได้ครับได้บ่ได้ก็ยามันครับพี่น้องครับ เฮาเน้นแบ่งปันคนลากหญ้านำกันครับพี่น้องครับรวมรวมเป็นส่วนหนึ่งสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนทุนหน่อย ให้มีโอกาสได้มีงัวเลี้ยงในราคาที่ถูกต้นทุนต่ำครับพี่น้องครับเราก็เลี้ยงต่อยอดได้เป็นเงินฝากเงินออมได้ครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ